สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เชิญเพื่อนๆรับชมคลิปนะคะ วันนี้แอดการจะพาเพื่อนๆมาชมคลิปนะคะ ต้นดอกทองอุไรนะคะ ดอกทองอุไรเป็นดอกไม้ที่ มีลำต้นนะคะไม่สูงมากนะคะ มีดอกสีเหลืองอร่ามนะคะ เป็นสีทองนะคะ เป็นเหลืองทองเราก็เลยเรียกว่าทองอุไรนะคะ เป็น ไม้ดอกนะคะที่ให้ความร่มรื่นนะคะ เพราะว่าเวลาต้นเขาก็จะสูงนะคะ นิดนึงนะคะ สูงจากพื้นนะคะ เพื่อนๆสามารถเห็นนะคะ สูงจากพื้นนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ก็อาจารย์ มาถ่ายนะคะ ต้นดอกทองอุไรนะคะ มีสีเหลืองอร่ามสวยงามมากมายนะคะ ให้ความร่มรื่นนะคะ สวยงามแก่ผู้พบเห็นนะคะ วันนี้อาจารย์ก็มา รับวัคซีนนะคะเอสตราเซเนกานะคะ เป็นเข็มที่3เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินชมบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ ฝั่งนี้ นะก็ ประจวบเหมาะกับอาจารย์ ได้นะคะ มาแวะนะคะ ข้างทางก็ มี ดอกนะคะ ต้นทองอุไรนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ รับชม บรรยากาศด้านล่างก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของบรรดานะคะ โรงแรม5ดาวนะคะ5ดาว5ดาว7ดาว6ดาวนะคะเพื่อนๆนะนี่คือบรรยากาศนะคะทะเลสาบ นะเป็นทะเลสาบ ทะเลสาบน้ำจืดนะคะเป็นทะเลสาบน้ำจืดเขาก็ บริเวณนี้จะเป็น หมู่บ้านนะคะโรงแรมลากูน่า เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ สร้างขึ้นมานะคะ บ้านราคา หลัก20ล้าน30ล้านนะคะเพื่อนๆ นี่คือถนนนะคะภายใน โรงแรมลากูน่านะคะ ที่แอดการเคย มาทำงานนะคะ ในย่านนี้ในสมัยที่เป็น สาวๆนะคะ ก็กำลังพาเพื่อนๆนะคะลัดเลาะนะคะพาเพื่อนๆลัดเลาะชมคลิปนะคะ ชมคลิปสวยงาม ชมคลิปของทะเลสาบนะคะ ตอนนี้นะคะ คลิปแอดการก็ถ่ายนะคะ จากบริเวณ ย่านลากูน่านะคะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่ง เป็นสถานที่ ตั้งนะคะของบรรดาโรงแรมนะคะ เป็นสถานที่ตั้งของบรรดาโรงแรม5ดาว เช่นโรงแรมบันยันทรีรีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรม SHERATON GRAND LAGUNA BEACH CLUB โรงแรมดุสิตลากูน่า โรงแรมลากูน่าบีชคลับ โรงแรม The Allamanda และก็โรงแรมอังสนานะคะ นอกจากนั้นก็จะมีนะคะบรรดา housing นะคะ บ้าน ที่สร้างขึ้นนะคะ ราคา50ล้าน50ล้าน20ล้าน30ล้านนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เกิดขึ้นแถวนี้นะคะ เขาสร้างเพื่อ ไว้ขายสวัสดีค่ะ มาถ่ายคลิปวิดีโอ เป็นยังไงบ้างคะทำงานเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม นะเดี๋ยวพอดีจะได้มีเสียงไม่ใส่นี่ก่อน ไปฉีดยามา มาถ่ายรูปสวยงาม นะเพื่อนๆพอดีพูดคุยกับพี่เขากวาดขยะอยู่ แต่ว่าอากาศดีนะแถวนี้สวยนะ บรรยากาศร่มรื่นถ่ายคลิปลงวิดีโอ YouTube นะคะก็ เพื่อนๆนะ มาชมคลิปวิดีโอแถวนี้สวยนะคะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆนะ เหตุการณ์มารับวัคซีนนะคะวันนี้วัคซีนเอสตราเซเนกานะคะ มารับวัคซีนเอสตราเซเนกาก็เลยแวะนะคะ มาถ่าย ทะเลสาบนะคะ สวยงามนะเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะมีความยาวสัก5 นาทีนะคะเพื่อนๆนะคะ มี คลิปนี้อาจจะมีความยาวสัก5 นาที ก็ให้เพื่อนๆได้ สัมผัสนะคะ ถึงบรรยากาศนะคะว่า บริเวณใน location นะคะ ในแถบลากูน่านะคะย่านนี้ก็ จะนะคะตกแต่ง ภาพวิวนะคะทิวทัศน์สวยงามนะคะมากๆ นี่คือทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ซึ่งเขาจะเนรมิตขึ้นมาแล้วก็สร้างขึ้นมานะคะมนุษย์นะคะเป็น สัตว์ประเสริฐนะคะ เพื่อนๆฉลาดนะคะมากกว่า สัตว์อื่นๆในโลกนี้นะคะ มนุษย์ เป็นผู้ที่ชาญฉลาดนะคะ ที่สุด นะเพื่อนๆเขากำลังตัดหญ้ากันอยู่นะคะอาจารย์ก็เดินมาแถวนี้นะคะมา ถ่ายนะคะวิวเพราะว่าเห็น ถึงบรรยากาศนะคะ สวยงามโรแมนติกค่ะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เกิดขึ้นมากมายนะคะ ต้นไม้นี้นะคะ เป็นต้นไทรนะคะ อายุอานามก็ สัก 80 ปีนะคะ เห็นจะได้นะคะต้นนี้นะคะ 80 ปีนะคะสูงใหญ่มากๆนะคะ เป็นต้นไทร เหตุการณ์ในอดีตนะคะ เคยมาทำงานแถวๆนี้นะคะเพื่อนๆสังเกตดูว่าต้นไม้เนี่ยนะคะเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ต้นไม้ที่ใหญ่ อายุนะเป็น100 ปีนะคะเพื่อนๆต้นนี้นะคะ ดูสิคะ เนาะต้นนี้ ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่มากๆเลยอายุนะคะ น่าจะเป็น100 ปีนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่าน เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ KK กาญจนา789 Channel ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ